สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับที่ร่วมการสนับสนุนเงินรางวัลเนี่ยให้เรียกว่าใน
อ่า
What City GTV Pro League 2023 ในครั้งนี้เนี่ย Prize Pool เนี่ยทะลุไปถึง 1,500,000 บาทนะครับก็เป็นขอบคุณทาง 2K ที่ชีสนะครับแล้วก็ Family City ด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนเงินรางวัลกันเข้ามานะครับให้กับนักกีฬาทั้ง
ครับผม
16 ทีมทุกท่านเนี่ยที่ร่วมทำการแข่งขันได้มีเงินรางวัลหรือเรียกว่ามี budget ติดไม้ติดมือกลับไปหลังจากจบการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
อืม บอกเลยครับมาดูครับในการแบนกันก่อนแล้วสำหรับอาวุธแล้วครับทางด้านของ IZY แล้วก็ SERYU นั่นเองครับจริงๆอยากเห็นฟอร์ม SERYU มากนะเพราะว่าตอนนั้นที่แกเล่นใน qualify เนี่ยเดือดเอาเรื่องเหมือนกันนะพี่โบ๊ทนะ
ใช่ครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกว่า ในเรื่องของ teamfight อะไรต่างๆเนี่ย พวกแกก็ น่าสนใจนะครับ IZY ก็ด้วย
ใช่ครับ
IZY ก็เช่นกันนะเพราะว่าตอนที่พวกเขาคัดตั๋วทางของ What Multiverse เข้ามาเนี่ย ก็เรียกว่าได้โชว์ฟอร์มโชว์ผลงานให้เราได้เห็นกันแล้วก็น่าติดตามกันนะครับสองทีมนี้อาจจะเรียกว่า SERYU เนี่ย เป็นทีมที่เคยแข่งตั้งแต่รอบ Crown of King แล้วถูกไหมนะแล้วก็ Pro League ครั้งก่อนไหลมายาวมานี่ก็ยังอยู่ในลีกการแข่งขันพวกเรานะครับรวมไปถึงแต่ทางของ IZY เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่สำหรับชื่อเนี่ยเพราะว่าเรียกได้ว่าในการแข่งขันเนี่ยอาจจะเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็ต้องมารอดูฟอร์มรอดูเชิงในการแข่งขันกันนะฮะว่าในสนามจริงเนี่ยพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับที่หลังจากจบ
อืม
qualify ไปก็ได้มีการกลับไปซุ่มซ้อมซักซ้อมกลับมาในรอบ Pro League ที่จะทำการแข่งขันกันจริงนะตรงนี้เนี่ยนะครับพวกเขาจะมีฝีไม้ลายมือที่พัฒนามากขึ้นถึงขนาดไหนก็เอาว่าเรารอดูด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้ครับแบนเฟสนะครับสองทีมนี้แบนได้เหมือนกันเลยครับ3ไม้ผู้1ปากฉลามครับถูกนำออกจากเกมนี้ครับ
เหมือนเขาดูคู่ที่แล้วมาแล้วทางด้านของ SERYU แล้วก็ IZY ครับแบนไม้ที่ไม่ก่อนเลยครับแบบนี้ครับเหลือแค่ปากฉลามเลยครับทางด้านทั้งสองทีมครับรอดูครับว่าวันนี้
ครับผม
SERYU หรือว่า IZY เนี่ยจะมีแผนอะไรที่มาเซอร์ไพรส์พวกเราหรือเปล่าครับพี่โบ๊ทครับ
ถูกต้องฮะเนี่ยเฟิงแกใส่หน้ากากอะไรมาด้วยฮะนี่ฮะมาครับกำลังจะเริ่มเข้าสู่เกมแข่งขันในครึ่งแรกเลยครับสำหรับทาง IZY ครับอยู่ฝั่งซ้ายมือครับแล้วก็ SERYU ครับฝั่งขวามือนะฮะชุดสีขาวกับชุดสีน้ำตาลนะครับ
อืม นี่ครับไม่ได้ดูนานทั้งคู่อยากรู้เหมือนกันว่าใครได้เล่นจับตำแหน่งหรือว่าจับอาวุธอะไรกันบ้างเลยครับทั้งสองทีมนะต้องรอรีฟื้นกันหน่อยนะตอนนี้ครับล้มเหนือครับ
ถูกต้องฮะ
หน้าที่ของหน้าของ SERYU ครับน่าจะขับไปแล้วว่าแกะกล่อง airdrop กล่องแรกกันก่อนเลยครับ
ใช่ครับมาโซนในพื้นที่กล่อง airdrop เอาไว้ก่อนเลยครับลมเหนือครับขับออกมาคันแรกแบบนี้ยังไง จะมีการเปิดชนให้เพื่อนเลยหรือเปล่าด้านหน้ามา3คันแล้วสะบัดมาทะลุมาถึงข้างหลังเลยครับลมเหนือแกแต่ด้านในไม่รู้ว่าจะทะลุไปถึงไหนกันแล้วยังไงเหมือนจะมีการเดิน
อุ้ย
contact กันมาและพอดขอไม้เดียวมาเก็บคริสโตเฟอร์ก่อนเลยเลยครับท่านผู้ชมครับเปิดเกมมาได้สวยกับทาง
โอ้โห โอ้
IZY ยังไงลมเหนือต้องลงมาเติมเพื่อนแต่ตรงนี้ตัวผู้เล่นเหมือนจะน้อยกว่าไหมครับสำหรับทาง IZY ครับยังทะลุเข้ามาไม่ถึง
อืม
airdrop แต่เหมือนจะมีการปะทะกันต่อเนื่องแล้วปอนแก double kill ในต้นเกมแบบนี้เก็บทางเวไปอีกหนึ่งไหลมาตัว3จะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่าแต่ตอนนี้มือปืนของทาง SERYU เหมือนจะหลุด position เลยกันนะคุณผู้ชม
โอ้เอาละครับบอเช่กับนี้ครับบูทเข้ามาหนึ่งทีทางด้านของบอสครับแต่เนื่องมาพีเก็บทางด้านโทมัสไปก่อนแล้วครับแต่ว่าเอากูกองครับผมไปเก็บธงทางด้านของ IZY ทั้งนั้นครับเรริวครับโอ้ย
ใช่ฮะโอ้ยเรียกว่า
เนี่ยครับ
นี่ดึงจังหวะอยู่นานครับถึงจะเสียตัวผู้เล่นไปก่อนครับแต่แกได้ธงมาธงแรกนี้สวยงามเหมือนกันเลยครับสำหรับทาง
โอ้ย โอ้
SERYU ครับขึ้นนำไปที่5-0ครับมาแล้ว2ทีนี้มาจากทางฟอนต์แล้วก็จุ๊บจุ๊บเลยครับเก็บทางเคิร์สเคิร์สไปคุดกับเคิร์สขออภัยกูคองยังไงกูคองโดนสับมาหมุนมาสวยงามจัดๆเลยครับสามมือปาเต้จัดให้
เอา ครับเอิร์ธครับแม่สับหลังมาทางด้านวินเตอร์ครับตามสับมาตรงนี้ SERYU โดนหลุมแล้วก็เอิร์ธตรงนี้โลตรงกลางก็เรียบร้อยเลยครับเอิร์ธโดนทางด้านของเอิร์ธเก็บไม่ได้ครับวันนี้ครับแล้วปอชครับจะไปที่ธงเอแต่ว่าก็ดึงเชิงไว้ก่อนครับปอชตรงนี้
ใช่ครับขอบวงตรงนี้ครับเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับวิ่งโซนกันเข้ามาก่อนเลยครับสำหรับทาง IZY ผู้เสียไปสี่ตัวผู้เล่นด้วยกันเลยครับนะฮะในการบุกธงแรกของทาง SERYU นะ IZY ครับ ตอนนี้ต้องทำการ reset fight กลับมาให้ไวเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วเหมือนจะมีการยึดธงต่อครับยึดธงต่อตรงนี้ยังไงเฮนรี่ฮะวิ่งขึ้นหน้ามาก่อนเลยครับสนับของทาง IZY โอ้แต่ท่านในหนาแน่นเกินไปยังทะลุเข้าไปไม่ได้ครับ
SERYU มาถึงก็เลยว่าเซอร์ไพรส์แผนปล่อย airdrop ไปเก็บธงกันก่อนเลยครับทางของ SERYU ครับน่าจะเตรียมมานะในการปล่อย airdrop ตรงนี้ครับแล้วไปเก็บธงทางด้านของ IZY เขาเลยครับเนี่ยแล้วกูกองเก็บต่อเลยด้วยครับโอ้โห
ใช่ครับ
ไม่มีใครมายุ่งกับแกเลยครับกูกองเอาไม่ทันครับแล้วโอ้โหเอามาเรน
โอ้ยนี่ไงน้องบอส โอ้ไม่มีใครมายุ่งนะมาทีเดียวเท่านั้นแหละฮะให้เน้นๆเลยก็เข้าที่กลางคอเลยทอคอแทบขาดมาตรงนี้ยังไงเฮนรี่ครับสนับตัดอยู่จุ๊บๆมา
โอ้
1-2 เล่นกับทางฮิตโตเฟอร์จะบ้าฉลามขออภัยบูทมาแต่ตรงนี้บอกเลยว่าถูกเป็นล้านจัดๆแล้วสับมาตรงนี้เรียบร้อยเลยครับฉลามเก็บทางเฮนรี่ไปตรงกลางตรงนี้เหมือนจะไหลบุกมาหนึ่งครั้งเลยครับสำหรับทาง
อุ้ย
IZY ทะลุออกมาแต่เหมือนมีปืนยิงเบรกจังหวะไว้เหมือนกันครับเดินต่อไม่ได้ครับสำหรับทาง IZY
แหมแล้วซัมยูครับนี่ฮะ ไหลกลับมาก่อนครับซัมยูตัวนี้ SERYU เกือบจะได้ธงที่2นะแต่ว่าไม่ได้ครับต้องชมอาวาเรสเลยครับที่เข้าไปอนิเมะเก็บกูกองไปครับ SERYU ต้องตั้งกันใหม่แล้วครับแบบนี้ผิดแผนกันหรือเปล่าครับ SERYU ตรงกลางไฟนัวเหมือนเดิมครับฉลามตามสับมาฝั่งนี้มาวิเตอร์เก็บเฟิงไปไฮเวย์ต่อยตัดขึ้นมาแล้วครุสตัดจุ๊บๆไปแล้วเหมือนกันเลยครับฉลามสับต่อเจอกับครุสข้างหน้าป่าฉลามแทงสวนออกมาฉลามต้องสับมุดศพเข้ามาก่อนแล้วตามสับอีกรอบนึงขาดทีเดียวแต่โอ้โหครุสยังออกไปได้ครับ
โอ้ยอะไรฮะแต่ด้านในด้านธงเหมือนจะมีปัญหาอยู่แล้วเอาวาเลสไปสลับเก็บทางโทมัสมาได้แล้วเวชเก็บที่โตเฟอร์ไปอีกหนึ่งแต่บูไหลเข้ามาคูสยังไงจังหวะนี้สไลด์หลบมาแล้ว1-2นานหลังกันอยู่มีเพื่อนตามมาจ่าย damage ช่วยอยู่คูสหมุนมาตรงนี้แล้วบอสไปเก็บทางไอ้วินเทอร์มาได้ตรงกลางตรงนี้เหมือนจะเป็นทางของ IZY ได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้แต่มีไรเปล่าได้จัดให้ไม้ดึงทางเอาวาเลสไปแล้วบอลเก็บทางมีไรเปล่าคือมาได้ตรงกลางยังทะลุไปไม่ถึงไหนก็คือ
อุ้ย
fight กันตรงกลางนานมากครับท่านผู้ชมครับคู่นี้
เอาเลยครับแม่ครับกูกองครับต่อยตัดมาฝั่งขวาเป็นครูสปั๊มดามขึ้นมาก่อนได้ครับบอลไม่ได้โทมัสมาแล้วครับฝั่งนี้กูกองต้องกลับไปครับแล้วบอสไปได้ทางเอาโถส้วมมาครับธันวาต่อยตัดมาฝั่งนี้ครูสมูทเพื่อนมาก่อนเจอกับกูกองฝั่งนี้ข้างหน้าฟรอสตัดบอลไปแล้วลมเหนือไปได้พอเชื่อมาเลยครับซ้ำไปได้ทางด้านของฟรอสขึ้นมาเหมือนกันแบบนี้แล้วครูสตามสับแต่มีฉลามมาขวางแล้วครับทางด้านของ SERYU
โอ้เดินไปต่อไม่ได้เลยเลยครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ถึงจะได้เรียกว่า ได้ fight ก็จริงครับแต่ยังไม่ได้ธงมาในก็สำหรับทางอิซี่ครับคือดูตัดตัวผู้เล่นของทาง
โอ้ย
SERYU ไปได้ค่อนข้างเยอะครับแต่ยังทะลุไปไม่ถึงธงครับต้องกลับมาคอยโซนไปที่ธงตัวเองเอาไว้ด้วยครับตรงกลางนี่ไงก็เอิร์ธฮะสับเวอยู่สับเวอยู่แล้วสไลด์ดึงจังหวะมาแล้วเพื่อนเข้ามาตามจ่าย damage มันจะโดนบุ๊บไปไกลต้องวิ่งถอยหลังกลับมาก่อนเลยครับเอิร์ธฮะ รอป้องกันธงครับ IZY ครับไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเสียธงที่2ฮะ
โอ้ย IZY กลายว่ากลับมาได้ดีนะตอนแรกเหมือนจะพลิกพลังไปแต่ว่ากลายว่าเนี่ยครับ IZY ครับพลิกกลับมาได้ครับแล้วป้องกันธงตัวเองไว้อย่างเหนียวแน่นเลยครับแบบนี้นี่ SERYU อาจจะต้องแก้แผนกันแล้วเล่นยากกันหน่อยครับเพราะว่ายอมปล่อย airdrop ไปตอนแรกนี่ก็เสียทรัพยากรไปเยอะนะครับทางด้านของ SERYU
ใช่ครับแต่คือเรียกว่าดูดึงเชิงกันสุดเหมือนกันครับท่านผู้ชมเพราะสำหรับคู่นี้ นี่ถ้าเกิดธงบีเกิดขึ้นมาด้วยเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งเล่นยากนะฮะแต่ไม่รู้ว่า ทาง IZY แกจะเก็บแผนอะไรหรือเปล่าครับนี่ไฮเวย์ครับด้านหลังตรงนี้มือสนับของทาง IZY มาอ้าวแล้วลมเหนืออะไรครับกำลังไปเก็บที่2อยู่
ผมเหนือ
ยังไงที่ธงบีแต่ IZY วิ่งเข้ามาประชิดหน้าเคิร์สวิ่งไหลมาจ้วงหนึ่งจ้วงสองแต่ปอนเข้ามาด้านหน้าแล้วเล่นกับเพื่อนสวยงามจัดๆเลยครับมาฉลามว่าปาดแอนิเมชันลมเหนือไปจังหวะเก็บธง
โอ้โห มีคนรักครับลมเหนือแพ้ประสานมาลุมหาแกเลยทางด้านของลมเหนือครับแล้ววินเตอร์ไปได้เฟิงเข้ามาก่อนครับพีตรงนี้มาเก็บแล้วแล้วมีปืนยิงตัดมาให้ครับเฟิงเก็บมาพีก็เก็บมามีในเปล่าก็เก็บมาครับตรงนี้ครับแล้วฉลามไปได้แต่ไม่คิวมาตรงนี้ทางด้านของ SERYU ฉลามมาสับต่อที่พีกับพีนอนเก็บอยู่สับหนึ่งสับสองสับสามขาดทีเดียวแล้วอาชิบะโบเตมัดมาอนิเมะแต่มันไม่ทันเวลาครับ
โอ้แล้วยังไงครับมีอะไรเปล่าก็เก็บธงขึ้นสวนมาตามได้อยู่เหมือนกันเลยครับขึ้นนำไปที่8-3เลยครับท่านผู้ชมตรงกลางตรงนี้ยังไงมีอะไรเปล่าวิ่งโซนพื้นที่อยู่แล้วไม้ภูของแกยังไงเคิร์ตตามสับมาแล้วพีเตอร์เก็บทางพอสมาได้เลยครับตรงนี้วิ่งโฟกัสไหลเข้ามามีอะไรเปล่าแท็กขึ้นมาแท็กขึ้นมายังไงเคิร์ตวิ่งหาจังหวะอยู่เล่นกับพุ่มเล่นกับพุ่มอีกด้านหนึ่งฮิปโปโปตะเตมัสครับเก็บทางเฮดวี่ไปแล้วเหวี่ยงไม้มาเหมือนจะใช้เวลานานในการปิดคิวเลยครับมีอะไรเปล่า
โอ้โห อุ้ย เอาละครับแม่เคิร์ดครับผมนำฝั่งขวากันก่อนใหม่ก่อนอย่างนี้ไงต่อเคิร์ดบนใหม่แต่มันมีหรือเปล่าแกจะรอดนะหนีไปในพุ่มแล้วเลยครับทางด้านของมีได้เปล่าโดนลม4ลม3มาครับคริสโตเฟอร์ไปได้ airdrop เข้ามาเพิ่มเติมลมเหนือไปที่กล่อง item แล้วเหมือนเนี่ยครับเอซี่แกปล่อยนะไม่ยุ่งเลยครับก็ไป
ใช่ครับ
โซนกลุ่มกับเพื่อนดีกว่าครับ
เนี่ย3 นาที 30 วินับถอยหลังเลยครับธงตรงนี้ดูเหมือนไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับแต่บอกเลยว่า gameplay ของพี่คู่นี้คือดูกดดันจริงๆฮะ ดึงจังหวะกันสุดไหมคือห้ามพลาดครับใครพลาดนี่โอกาสเสียธงสูงมากครับนี่เอาเรสมา 1-2 สนับมาเพิงล้ออยู่แล้วนี่ไงมีอะไรเปล่าเก็บทางเอาเรสไปตัว2พลาดไปพลาดยังไงแต่ทะลุมาตรงกลางนี้เซวิลคิโตเฟอร์ครับไหลมาแล้วเลยครับที่
โอ้ โห
ธง A ครับ
นั่นเองกับ trade ของทางด้านของฉลามแล้วก็ธันวาครับ ฉลามได้เพนเอดีเพิ่มมาครับแล้วนี่จุดๆไปได้กล่อง item มาเพิ่มเหมือนกันครับ SERYU ตัวนี้นี่นำอยู่นะรอดูว่าจะแก้แผนยังไงแต่เหมือน SERYU ก็ยังแข็งเลยครับไม่ยอมปล่อยธงไปง่ายๆครับทางด้านของ SERYU
ใช่ครับมาครับเหมือนจะมีการตัดสินใจไปบุกหรือเปล่านะครับสำหรับทางอีซี่หรือจะเข้ามารอกันธงแต่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้นะครับคือทางอีซี่ต้องเป็นฝ่ายบุกนะครับเพราะว่าเซริวเนี่ยแกขึ้นนำอยู่ครับ ได้เปรียบนะได้เปรียบนะแล้วสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยคือกันธง A ให้แน่นก็พอเลยครับสำหรับเซริวนะเพราะนำอยู่ถึง5แต้มครับ
เนี่ยฟรอสครับ มาเลยครับป้องกันธงของทางตัวเองไว้ครับเซเรลครับตอนนี้ครับนำอยู่5แต้มนะแต่ว่าธง A ก็ยังเหลือธง B ก็ยังมีครับทางด้านของเซเรลครับเพราะว่าเก็บธง A ได้ก่อนในรอบแรกที่เขาไปเสีย airdrop นั่นเองครับทางด้านของเซเรลดูว่าอีซี่จะเข้ามาเก็บธง
ใช่ฮะ
A ได้ไหมครับ
อย่างที่บอกนะครับตอนนี้คือเป็นทางของเซวิลเลยครับที่ได้เปรียบครับเพราะว่าเหลือ2ธงเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอีซี่แกเลือกบุกธงใดธงหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะโดนแยกบุกไปอีกธงหนึ่งก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับทำได้เพียงแค่ดึงเวลาให้ได้มากที่สุดเลยครับพี่ฮะถ้าเกิดตัดสินใจบุกปุ๊บมันจะบุกสวนทันทีครับท่านผู้ชมครับ counter attack มาตรงง่ายๆแล้วเวไปตัดทางไฮเวย์มาได้ครับกลางครับเคิร์สโตนยิงอยู่แล้วเหมือนจะโดนเบรกจังหวะไว้ตรงกลางมาแล้วขวาเก็บทางฟอสไปมีอะไรป่ะก็ลมเหนือคนละหนึ่งคิวกับทางเคิร์สพีคไปจังหวะเดียวไหลมาคริสโตเฟอร์กำลังจะเก็บธงแต่ต้อง
โอ้โห
cancel ทิ้งมาก่อนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอีกด้านหนึ่งมาแล้วมีอะไรป่ะเก็บเคิร์สไปอีกคริสโตเฟอร์ตรงกลางมาฟนับรอตัดทางพอชอยู่มีอะไรป่ะเก็บทางเฟิร์ไปอีกแบบนี้1นาที40วินับถอยหลังมาและลมเหนือกำลังจะเก็บธงที่3ให้กับทางเซริวนะครับเรารอดูเลยว่าจะสำเร็จหรือไม่ครับคุณผู้ชม
มีอะไรเปล่า ต้องดูนะต้องระวังทางด้านอาวาเรสเลยครับแหมแล้วมีทางด้านคริสเพิ่มมาต่อยตัดเหมือนกันเลยครับลมเหนือยืนเก็บอยู่อาวาเรสอยู่ไหนแน่นอนลมไปก่อนแล้วเลยครับขอโชว์มาต่อยตัดไปแล้วเรียบร้อยลมเหนือได้ธงเอมาครับทางด้านของเซริวครับนำไป13-3เลยครับ
คือโดนเล่นแบบว่ากดดันสุดเลยเหมือนกันเลยครับสำหรับทางอีซี่ครับเซวิลไม่ยอมปล่อยแม้แต่จังหวะเดียวเลยครับนี่แค่เก็บทุกเม็ดทุกหน่วยเลยครับแบบนี้ไงอาวาเลสมาแล้วบูทเพื่อนแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยฟอสมารอสอจังหวะสองเดี๋ยวก็ต้องคุณผู้ชมนะเราเฮนรี่มาฉลามมาเชเต้เก็บไปอีกครับแบบนี้ น่าจะไม่ทันแล้วครับสำหรับอีซี่ในครึ่งแรกครับ3-13ครับ
ดูจากเวลานี่อีซี่ไม่น่าทันแล้วเลยครับตอนชมว่าวันนี้เซริวเนี่ยคือการบุกอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะแต่ว่าเรื่องของการเล่นเป็นทีมความเป็นระเบียบของเขาเนี่ยโอ้โหต้องให้เขาเลยครับวันนี้เซริวครับ
ใช่ครับ ถูกต้องนะ
นี่ครับ
คือเรียกได้ว่าแกดึงจังหวะอย่างที่บอกไปครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือ เขาดึงจังหวะแล้วก็เล่นกับสถานการณ์และความกดดันให้ทีมตรงข้ามเนี่ยได้ดีครับสำหรับทางเซวิลนี่ฮะคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ step ทีละเม็ดทีละหน่วยครับมาฮะเวตรงนี้มาแล้วสไลด์มาตรงนี้กลายเป็นมีไรเปล่าเลยครับคิดที่เขาเก็บทางพีคไปแล้วฟอสอีกหนึ่งคิวเก็บทางเคิร์สมาเหมือนกันจุบๆวิ่งเติมเพื่อนเข้ามาด้านหลังมันจะอ้อมๆอยู่แล้วตามบูทมาดามเป็นสไลด์จ่ายให้กับทางไฮเวย์แล้วมีไรเปล่าเก็บทางกูคองไปอีกเลยครับ
โอ้โห
ลมเหนือครับมาไม่หยุดครับตรงที่4ของทางเซริวกำลังจะมาแล้วเลยครับคุณผู้ชม
นี่ครับต้องชมว่าจริงๆบุกไม่ได้หวือหวาแต่ว่าความเป็นระเบียบการตั้งรับการใช้จังหวะของเขานี่ต้องให้เขาเซริวนี่ครับต่อเนื่องมาเลยพอชบอดมาฝั่งนี้คริสโตเฟอร์ได้กล่องไอเทมมาเพิ่มเติมครับพอชยังหวดไล่มาก่อนจุ๊บจุ๊บวนใหม่สับก็เรียบร้อยแล้วเซริวขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกครับ
นี่ก็สายบีในเกมนี้ครับสำหรับที่1เนี่ยเป็นทางของมีไรเป้านะครับไม้พูของทางเซริลนะครับเก็บไปถึง10 kill 1ธงด้วยกันนะครับสำหรับที่2เนี่ยเป็นทางของฟอสนะครับ7 kill 3 death นะครับแล้วก็ที่3เนี่ยเป็นทางของฉลามนะครับ7 kill เนี่ยที่เก็บไปเรียกได้ว่านี่ตัว attacker ของทางเซริลก็สามารถ ทำได้ดีนะครับมาดู top frag ของฝั่ง IZY กันบ้างเลยครับอยู่ที่ทางของอัลวาเรสครับที่5 kill นะครับแล้วก็พอสเนี่ยตามมาที่4
อัลวาเรส
kill นะส่วนทางเซริลแน่นอนเลยครับเป็นทางของมีไรเป้าครับ10 kill และ7 kill จากทางฉลามแล้วก็ฟอสครับ
ต้องชมว่าไม้จริงๆก็เล่นดีนะของหน้าของมีในปากครับแต่ว่าไม้ทางด้านของ IZY นี่ยังไม่ค่อยเห็นเท่าที่ควรนะต้องรอดูกันต่อว่าครึ่งหลังจะมีอะไรแก้มาได้บ้างหรือเปล่าครับทางด้านของ IZY
ใช่ครับแต่คือต้องระมัดระวังให้ดีนะบอสคือถ้าเกิดโดนจังหวะเหมือนเซวิลเนี่ยมีหัวเสียงกันนะจังหวะ